ทุกคนครับ ลุงจะให้พี่ต้นโทนิคารุนะครับเป็นผู้เฉลยนะครับว่าน้องทันจิโร่นะครับขนาดปัจจุบันเท่าไหร่นะครับพี่ต้นทำการวัดเลยครับแล้วก็พูดออกสื่อเลยครับเพราะว่าเรา ไม่มีนอกมีในนะครับอยากให้ทุกคนได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้เสื้อ อของที่ระลึก จากพี่ต้นไปใส่ยืดโชว์นะครับล้างกองอะไรนะครับสโลแกน
วัดไซส์
วัดไซส์ฉีดยาล้างกลองนะครับอ่าพี่ต้นทำการวัดไซส์แล้วนะครับ
ล้างกล่อง
พี่ต้นช่วยขานดังๆนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่สิบสองมกรานะ
สิบสอง นะครับวันที่สิบสองมกรานะครับอ่าลุงจะโฟกัสที่พี่ต้นก่อนนะครับแล้วก็จะ
นะแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บ
อ่าจะนะครับจะจะเพราะว่าน้องเขายังไม่ค่อยสลบเท่าไหร่นะครับ
ให้เวลานี้นะครับ
ให้เวลานิดนึงนะครับ ก็จะได้ทักษะในการที่เราจะเช็คไซส์ปลาไปด้วยนะครับเพราะว่าไหนๆจะเฉลยแล้วก็มาดูว่าการเช็คไซส์การวัดไซส์ที่ตที่ถูกต้องทำยังไงนะครับ ตืดตืดตืดอ่าน้องเริ่มให้ความร่วมมือแล้วนะครับ เท่าไหร่ครับพี่ต้นครับ
เอาถึงปลายหางนะครับ ประมาณ หกสิบเอ็ดนะครับ
หกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับสำหรับใครที่ทายหกสิบห้านะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ น้องทันจิโร่ณวันที่สิบสองมกราคมนี้ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ต้น
หกสิบเอ็ดเซน
หกสิบเอ็ดเซนนะครับให้พี่ต้นแสดงความยินดีกับคนที่ได้ของที่ระลึกจากพี่ต้นด้วยครับ
ก็เอาไปใส่ยืดโชว์ว่าเราเป็นนักเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ
ยืดโชว์เลยนะอ่าแล้วเราเป็นนักเลี้ยงปลาใส่เสื้อตัวนี้ก็รู้เลยว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟแน่นอน
ไม่ได้ครับ
ครับวันนี้นะครับลุงนินูแล้วก็พี่ต้นนะครับก็ทำการเฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวัน ที่สิบสองมกราคมวันที่ทำคลิปนี้น้องทันชิโร่มีขนาดหกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ
ครับผม
อีกนิดนึงอยากจะแถมเป็นโบนัสให้กับทุกคน วันที่ได้ grand champion ได้ข่าวว่ากระโดดข้ามไซส์ข้ามรุ่นเพื่อที่จะมาชิง grand ชนะปลาหกสิบห้าเซน <laughs> โอ้ยขนลุกเลยโอ้ยปลา
ตัวเดียวครับเป็นตัวเดียวที่ เป็นปลาหกสิบชนะหกห้า
โอ้สุดยอดนะในงานนั้นมีตัวเดียวครับที่ข้ามรุ่นชนะปลาหกสิบห้าได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับขอบคุณพี่ต้นมากครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ